สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะบ้านก็จะค่อนข้างมีอายุกันหน่อยค่ะทุกท่าน เป็นบ้านมือสองครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะ พร้อมที่ดินกว้างๆนะคะ 392 ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดคุดแดง อยู่กลางเมืองค่ะ อยู่ที่ปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะ เจ้าของขายเองเลยค่ะ บ้านพร้อมที่ดินโฉนดนะคะ 2 ห้องนอนพร้อมแอร์ 2 เครื่อง 1 ห้องน้ำมีน้ำบาดาล มีน้ำประปาพร้อมใช้ค่ะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายนะคะ อยู่ใกล้ตัวเมืองค่ะ อยู่ใกล้เทศบาลนะคะ อยู่ใกล้สถานีอนามัย อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้โรงพยาบาลปักธงชัยค่ะ ราคาแปลงนี้ 1,400,000 บาทนะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่ในแหล่งของชุมชน ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ เป็นถนนคอนกรีตในชุมชนค่ะ ท่านใดที่มองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา ท่านติดต่อนัดชมพื้นที่กันได้นะคะ ที่ดินโฉนดคุดแดงเจ้าของขายเอง คุยเจรจาต่อรองหรือนัดชมแปลงจริง ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ